สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เราจะมา random นะคะ มาดูกันว่าสิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ เกี่ยวกับเรา สิ่งที่อยู่ในใจเขาเกี่ยวกับเรามีอะไรบ้าง ใครคนนั้นนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีใครบางคนให้นึกถึงนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจใครคนนั้นเกี่ยวกับเราค่ะ ขอดูหน่อย ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ยคุณ คุณเสียใจ คุณผิดหวัง คุณรู้สึกน้อยใจ คุณเป็นคนที่แบบเงียบนิ่งจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบถอยออกมา เพราะว่าคุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกท้อ คุณไม่อยากที่จะทำอะไรแล้วก็ได้นะ คือเป็นไปได้ว่าคุณเป็นคนที่ถอยออกมานะคะ จากความรักครั้งนี้ เออ แล้วคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายาม หรือว่าเราเคยตามเขา เคยใส่ใจเขานะคะ ในเวลานี้เราหยุดเรานิ่งแล้วก็ได้ แต่ถามว่าเรายังคิดถึงเขาอยู่ไหม ก็คิดถึง แต่เราเลือกที่จะนิ่งเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราเหนื่อยมากๆแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ ถ้าตรงก็ไปต่อนะคะ มาดูกัน มาดูกันว่าสิ่งที่อยู่ในใจเขาเกี่ยวกับเรา มีอะไรคะ Queen of Cups หนึ่งดาบ สองดาบ เขาอาจจะคิดนะว่า เอ๊ะ คุณ คุณตัดเขาไปแล้วจริงๆหรอ อะไรประมาณเนี้ย คุณ คุณทำไมเงียบนิ่งหายไปนะคะ มีความรู้สึกสงสัยนะ เออ สงสัยนะคะ King of Cups คืออาจจะไม่คุยกันนะคะ หรือความรู้สึกของเขา เขาคิดว่าคุณปิดกั้นเขา คุณ คุณอาจจะนิ่งเฉย คุณอาจจะแบบว่าเงียบใส่เขาอะ เออ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบนะคะ เป็นพลังงานที่ดูแบบ เขาคิดว่าคุณอาจจะตัดเขาแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขาก็ไม่แน่ใจนะ กับการเงียบนิ่งหายไปของคุณ แต่เขายังรักคุณ คุณก็อาจจะยังรู้สึกกับเขาอยู่เช่นกันนะคะ เออ เขาอาจจะส่องคุณด้วยนะคะ คนคนนี้นะ อืม เขาก็คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณต่างๆนานามากมาย ขอดูอีกนะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาคนนั้นนะคะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณ อุ๊ย เขาคิดว่า เอ๊ะ นี่คุณไปแล้วจริงๆหรอ เหมือนคุณถอยห่าง เหมือนคุณเงียบหาย สี่เหรียญนะคะ คนที่จบกันไปแล้ว The Lover อุ๊ยยังรักนะ ยังรักยังอยากที่จะแบบ ได้รับโอกาสจากคุณอะ คนที่เงียบนิ่งกันไป คนที่หายกันไปแล้ว จบกันไปแล้วก็ได้ เขาเสียดายคุณนะ เอาจริง เสียดาย แล้วก็ยังรักคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นหมอ เป็นแพทย์นะคะ เป็นคนที่ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณตอนนี้ก็คือ เออ เขาคิด อยากที่จะแบบ เหมือนเคลียร์ใจเนาะ เหมือนขอโอกาส เหมือนขอโทษคุณอะไรประมาณนั้นน่ะ เนี่ยเขาก็เอาเวลาของเขานะไปทำงานนะคะ ไปทำในสิ่งที่เขาจะต้องทำ Justice สิบไม้ อยากเคลียร์ใจนะคะ แล้วก็ยังแบกเรื่องราวของคุณเอาไว้อยู่นะคะ เหมือนพยายามทำงานให้หนักเนาะ ดูจากพลังงานนะคะ เหมือนพยายามที่จะทำงานหนักเพื่อที่จะไม่ ไม่คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณก็ได้นะ อยากเข้าหา อยากติดต่อสื่อสารนะคะ อยากกลับมาเคลียร์ใจนะ พลังงานของการอยากเคลียร์ใจ การอยากให้ความยุติธรรม ความชัดเจนกับคุณนะคะ มีพลังงานของชาวราศีเมถุน พิจิกนะคะ ธาตุน้ำ พฤษภ ตุล ธาตุไฟขึ้นมานะคะ โอ้ ธาตุลม นิ่งเงียบแต่ในใจนะ แต่ในใจยังรักคุณ แต่ในใจยังฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เสียดายด้วยนะคะ ไม่อยากปล่อยไป แล้วก็แบบอยากเข้าหามากๆอะ แต่ว่านิ่งเงียบอยู่นะคะ เออ ยังสามารถที่จะแบบควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ อยากง้อ อยากง้อ แล้วก็ในช่วงเวลาที่ไม่มีคุณก็ไม่ต้องการใครเลย เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกเซ็งเบื่อหน่ายกับชีวิตของตัวเองนะคะ ในช่วงที่ไม่มีคุณแล้วใครเข้ามาก็ไม่สนใจด้วยนะ สี่ถ้วยคิดถึงคุณอะ อืม คิดถึงคุณนะคะ อยากกลับมาง้อ อีโก้สูง อีโก้สูงนะคะ กำลังจะตัดสินใจ นกเชื่อว่าสุดท้ายอะ ต่อให้เขาเงียบนิ่งขนาดไหน เขาก็จะมาตามคุณนะ เพราะว่าเขารักคุณ พลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมา อืม เขารักคุณอะ นิ่งเก่ง เงียบเก่ง อีโก้สูง ไม่เป็นไร <laughs> แต่เดี๋ยวมา มาตามคุณแน่นอนเนี่ย อืม คือเขาก็สงสัยว่า เอ๊ะ คุณจะจบกับเขาแล้วจริงๆเหรอ ทำไมคุณถึงไม่สนใจเขาเหมือนเดิม ทำไมคุณถึงหายไป เงียบไป นิ่งไปแบบนี้ก็ได้นะ เออ เขาก็แบบติดอยู่กับคุณน่ะ เออ ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ ส่องคุณ คิดเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณมากมายนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณและเขาอะจบกันไปแล้ว เงียบนิ่งกันไปแล้วอะ เขาได้มีเวลาได้ทบทวนนะคะ เรื่องราวของคุณและเขานะ อืม เขาได้คำตอบนะว่าเขายังอยากที่จะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังไม่อยากจบนะ เขาจะติดต่อคุณมานะคะ คือตอนนี้ เขาอะคาดเดาคุณไม่ออกเลยนะคะ อารมณ์ของเขาก็ไม่นิ่งนะคะ ไม่นิ่ง คือคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณ คิดว่าจะเข้าหาคุณยังไงดี เพราะว่าเขาคาดเดาคุณไม่ออกว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขาแล้วนะคะ ในเวลานี้นะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันในเรื่องของวัย ในเรื่องของภาษา เชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณีก็ได้นะ ที่แตกต่างกัน เขาคิดถึงคุณแล้วก็ผูกพันกับคุณนะคะ เหมือนจะกลับเข้ามา แล้วก็มีการยอมคุณด้วยนะ เขาก็ เขาจะยอมง้อคุณนะ สิงโตนะคะ เป็น เป็นเจ้าป่านะคะ แต่ยอมผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าเขารักคุณเนาะ ไพ่สองถ้วยขึ้นมายืนยันอยู่แล้วว่าเขารักคุณ เขาจะกลับมาง้อคุณ แล้วก็ กลับมาคืนดีกับคุณนั่นเองนะ อืม มาดูสิคะว่า เขาจะทำยังไงคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึก ภาคภูมิใจในตัวเขานะคะ เออ เขาจะติดต่อมานะ คนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณได้ด้วย นกรู้สึกว่าเขาจะ ลดอีโก้ เขาจะไม่นิ่ง เขาจะเข้าหาคุณแล้วนะ เนี่ย นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะคะ ยังไงเขาก็ยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเขา เขาจะติดต่อคุณมา อืม จะไม่นิ่งอีกต่อไปนะคะ คนคนนี้เป็นชาวธาตุดินได้นะ มาดูไพ่สรุปหน่อยนะคะ สิบถ้วย อุ๊ย ความรักที่เติมเต็ม การมีคอมมิตเมนต์ก็ได้นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้นะ เออ เขาจะมา เหมือนจะกลับเข้ามาจริงจังในความรักครั้งนี้นะคะ แล้วก็จะทำให้คุณมีความสุขอะ อืม เขาอยากให้คุณน่ะเป็นคู่ชีวิตของเขานะคะเนี่ยพลังงาน ไพ่สรุปก็คือคนคนนี้เขาจะรวบรวมความกล้านะคะ เพื่อที่จะเข้าหาคุณแล้ว เหมือนการกลับมาของเขานะค่อนข้างแบบ ชัดเจนมากๆเลยนะว่าจริงจังนะคะ ในครั้งนี้เขาจะไม่โลเลหรือว่าไม่สับสน เอ่อ คลุมเครือใดๆอีกต่อไป พลังงานไพ่ใบนี้เหมือนเป็นการชัดเจนหรือว่าหรือว่าเป็นความรู้สึกมั่นใจก็ได้นะว่าเออเนี่ยเขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ในรูปแบบที่มันแบบจริงจังนะคะ อืม ไพ่สรุปก็คือ เขาจะกลับมา เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะพูดได้หลายภาษานะ แล้วก็เจ้าเสน่ห์ เป็นนักเดินทาง เป็นสายสุขภาพนะคะ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ ด้านภาษาได้ ต่างชาติได้นะคะ คนคนนี้นะ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็การกลับมาครั้งนี้ คือเราก็ให้เขาเป็นฝ่าย take action ไปนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่คือไพ่สรุปนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณในใจเขานะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้คุณมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ